กราบสวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วในช่อง ดี ดี Galaxy Phone พบกับผม วันนี้ก็จะมาสอนแก้โหมดความปลอดภัย เครื่องนี้ติดโหมดความปลอดภัยนะครับ เป็น realme ซี สิบเอ็ด ลูกค้าทำหล่นน้ำมา แล้วมันดับไปเนี่ยแล้วมันก็จะล็อกแอปเป็นขาวดำหมดเลย ผมก็จะพารีสตาร์ทก่อนนะครับ กดปุ่ม power กับปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้ครับ ให้มันรีสตาร์ทขึ้นมา อันนี้แก้ไขเบื้องต้นนะครับเนี่ยรอให้มันดับ ดับแล้วปล่อยครับทุกคน เดี๋ยวรอมันขึ้นมาว่ามันจะหายหรือเปล่า ถ้ามันติดโหมดความปลอดภัยอ่ะ เราจะเข้าแอปอะไรไม่ได้เลย มันจะล็อกแอปเราไว้เป็นขาวดำเลย รอทุกคน อันนี้หล่นหล่นน้ำมาแล้วเป็นนะ ที่ลูกค้าแจ้งผมมา อันนี้ก็มาแก้ไขเบื้องต้นกันครับ รอเปิดมาทุกคน เปิดมาแล้วยังติดอยู่ทุกคนไม่หายนะ รีสตาร์ทไม่หาย วิธีแรกไม่หายมาวิธีที่สองทุกคน ผมจะทำการแกะเครื่อง เดี๋ยวทำการปิดเครื่อง ผมจะแกะเครื่องออกมานะทุกคน ผมสันนิษฐานว่าโดนน้ำมานะมันอาจจะเป็นที่ปุ่ม มีปุ่มไหนเปื้อนหรือเปล่า เนี่ย อันนี้ผมแกะออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปุ่มไอ้ลดเสียงนะทุกคน ปุ่มลดเสียงเนี่ยมันมีคราบน้ำคราบอะไรนะ ผมก็จะมาทำความสะอาดล้างปุ่มใหม่เนี่ยอันนี้ผมล้างปุ่มใหม่แล้วทำความสะอาดละ นี่จะมาลองเปิดดูว่าจะหายหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเครื่องอะตกน้ำมา อีกอย่างจอเขาก็มีคราบน้ำมาด้วย ผมก็จะล้างเปิดดูก่อนทุกคน รอดูว่าวิธีนี้จะได้หรือเปล่า <coughs> อาการแบบนี้ผมก็ไม่เคยเจอนะทุกคน แต่ว่าเท่าที่ผมเรียนมาก็ดูตรงที่ปุ่ม อ่า มาละทุกคนขึ้นมาละนี่ หายแล้วทุกคน เป็นที่ปุ่มจริงๆด้วย จอเขาก็มีคราบเห็นไหมครับดำๆตรงนี้ น้ำเข้าไป เดี๋ยวก็ทำการปลดล็อกเล่นดูว่าแอปเขาหายล็อกหรือเปล่า แอปมันจะล็อกเป็นขาวดำเนี่ย แล้วก็โหมดความปลอดภัยก็หายไปแล้ว เดี๋ยวเปิดให้กันเนี่ย เห็นไหม แอปก็ไม่เป็นขาวดำแล้วทุกคน แอปก็เล่นได้ทุกแอปเลย เออพอเข้าได้กดได้ นี่แหละครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย